สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแบบเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างในรุ่นที่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับระหว่างตัวปกติเลยที่เป็น auto ทั่วไปกับตัว auto ที่เป็น chronograph นะครับซึ่งหลายคนสงสัยว่าทำไมระบบ auto chronograph เนี่ยมันถึงมีราคาสูงเนาะแล้วก็มันถึงแบบมีความหนาที่แบบไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายกันแบบ ลงลึกนิดนึงนะครับเริ่มแรกเลยนะครับผมหยิบ2เรือนนี้มาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเรือนแรกเลยจะเป็นเรือนที่ผมชอบมากนะครับเป็นในระบบที่แบบว่าเฮ้ย auto ทั่วไปเลยแล้วก็ดูแลง่ายแล้วก็ขายดีด้วยเรือนนี้จะเป็น Mido Multifort TV Bigdate เนาะเรือนซ้ายมือนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ popular แล้วก็ขายดีมากๆในช่วงนี้นะครับเรือนนี้มันแปลกอย่างหนึ่งก็คือ หน้าตาเนี่ยมันหล่อตัวเรือนมันหล่อแต่ตัว case size เนี่ยถึงแม้ว่าเขาทำออกมาเป็น case size แบบไซส์ผู้ชายนะครับแต่เรือนเนี้ยคุณสุภาพสตรีหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยซื้อใส่เยอะมากนะครับอาจจะแนวแบบว่าเฮ้ยอยากได้นาฬิกา oversize นิดนึงอย่างเงี้ยผมว่าเรือนเนี้ยเฮ้ยมันตอบโจทย์ทั้งสองคนเลย คือจริงๆอ่ะตอนแรกไม่ได้แบบว่าตั้งใจทางแบรนด์ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำมาให้ใส่กับผู้หญิงได้ด้วยนะ แต่อันนี้ก็แปลกมากๆนะครับซึ่งทำไมผมถึงรู้เพราะว่าเวลาเพื่อนๆซื้อไปกันเพื่อนๆแจ้งตัดสายเงี้ยคือตัดสายแบบ เล็กมากอ่ะประมาณ5นิ้ว5นิ้วนิดๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคุณผู้หญิงแน่นอนนะครับ เรือนอีกเรือนหนึ่งเดินทางขวาเรือนนี้จะเป็นในรูปแบบของ Captain Cook Captain Cook ในรูปแบบ chronograph นะครับซึ่ง Captain Cook Chronograph เนี่ยก็แน่นอนแหละรุ่นเนี้ยมันก็ทำโทนสีออกมาค่อนข้างหล่อแล้วก็เรือนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งในเรือนของทางแบรนด์ Rado ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะแล้วก็ดูแนวแบบหล่อมากนะครับราคาของทั้งสองเรือนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่างกันแบบก้าวร้าวมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะอะไรนะครับเริ่มแรกเลยผมพาไปดูในระบบ auto ทั่วไปก่อน Mido Multifort Bigdate เรือนนี้นะครับเรือนเนี้ยถ้าพูดถึงในหลัก mechanic อะในพูดถึงในกลไกอะถ้าเกิดเรายังพอนึกภาพออกอะนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาไขลานนะครับมันก็จะมีแต่เฉพาะระบบไขลาน มันจะไม่มีระบบ auto หรือว่ามันจะไม่มีระบบ matic นะครับระบบ matic หมายถึงอะไร ระบบ matic หมายถึงว่าถ้าเกิดเราดูด้านหลังอะ เราจะเห็นตัวโรเตอร์ใช่ไหมครับตัวชุดลูกเหวี่ยงนะครับตรงนี้เราเรียกว่าลูกเหวี่ยงเนาะลูกเหวี่ยงเนี่ยมันจะมีหน้าที่นะก็คือการเข้าลานนะครับ ตัวที่ติดลูกเหวี่ยงเนี่ยมาครับมันก็จะมีในชุด matic ที่เราชอบเสียกันนะถ้าเกิดเรายังแบบว่าใส่นาฬิกาบ่อยๆจะรู้ว่าเฮ้ยนาฬิกา auto เวลามีปัญหาเนี่ยเขาก็จะแจ้งว่า จักร matic เสียนะครับชุดจักร matic เสียซึ่งชุดจักร matic เสียเนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2-3 ชิ้นนั่นแหละเวลาเราเปลี่ยนทีนึงโดยส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางร้านก็อาจจะเปลี่ยนเฉพาะตัวได้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะครับชุดหลัก matic หรือว่าชุด matic เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ก็คือว่าควบคุมการเข้าลานของตัวลูกเหวี่ยง นะอันนี้แบบคร่าวๆเข้าใจง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกลไกไขลานมันจะไม่มีตรงนี้มันจะมีแบบว่าคือเราก็ต้องขึ้นลานผ่านเม็ดอย่างเดียวนะครับมันก็จะเป็นการม้วนลานนะครับ ตัวแกนไขนะครับไปผ่านชุดตัวแกนไขตั้งแกนไขนอนนะครับผ่านตัวกระปุกลานนะครับกระปุกลานเล็กกระปุกลานใหญ่เงี้ยนะครับพูดง่ายๆฟังง่ายๆนะมันก็จะค่อยๆหมุนลานไป แล้วก็เข้าไปขดตัวม้วนลานให้มันแน่นนะครับพอเราหยุดหมุนหรือว่าหยุดเข้าลานเนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆคลายลานออกมามันก็จะให้กลไกนาฬิกาเนี่ยมันเดินนะครับนี่คือหลักการคร่าวๆแต่พอมันมีลูกเหวี่ยงมาปุ๊บเนี่ยความหนาของตัวเรือนเนี่ยมันจะมีความหนามากขึ้นเพราะว่าลูกเหวี่ยงนั่นเอง แต่อันเนี้ยมันก็ต้องแล้วแต่แบรนด์นะครับว่าแบรนด์นั้นแบบสามารถทำตัวเรือนให้มันบางแค่ไหนได้นะครับรวมถึงออกแบบชุด matic หรือว่าออกแบบชุดเครื่องเนี่ยให้มันบางได้แค่ไหนนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นพวก in-house ทั้งหลายที่แบบแข่งกันเรื่องความบางอันนั้นก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือหลักการของ automatic นะครับจะแตกกันแค่นี้พอมาดูใน chronograph บ้างนะครับนี่ chronograph เนี่ยให้เรานึกถึงเรือนเมื่อกี้นะครับมีชุดขึ้นลานใช่ไหม แล้วก็มีชุดลูกเหวี่ยงใช่ไหมพอมาเป็น chronograph ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเพิ่มกลไกที่เรียกว่าการจับเวลาเข้าไป คล้ายๆว่าเป็นการทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งมันก็ถึงทำให้ตัวเรือนเนี่ยมันหนาเลยทีเดียวเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดู คล้ายๆว่ามันเป็นฟังก์ชันแบบเพิ่มเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับมันเลยทำให้ตัว เรือนเนี่ยหรือว่าตัว ออกแบบตัวเรือนหรือว่าความหนาของตัวเครื่องเนี่ยมันมีมากขึ้นนั่นเอง คล้ายๆว่าเริ่มแรกเลยออกแบบเพียวๆก็กลไกไขลานบางๆแล้วก็เพิ่มลูกเหวี่ยงไปเป็น auto ใช่ไหมแล้วก็เพิ่มตัวฟังก์ชัน chronograph เข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็กลายเป็น auto chronograph เนี่ยมันก็เป็นแค่นี้เลย มันถึงทำให้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลไก 7750 นั่นแหละถ้าเป็นแบรนด์สวิสนะเขาจะใช้ประมาณนี้กันแล้วก็ความหนาเนี่ยมันจะไม่หนีกันมันจะอยู่ประมาณ15มิลนะครับเนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับจริงๆมันอาจจะ14กว่าได้นะครับถ้าเกิดบางรุ่นหรือว่าเป็นบางแบรนด์ที่แบบเขาไม่ได้ใช้กระจกแบบเหมือนเรือน Captain Cook เรือนเนี้ยนะครับ Captain Cook เรือนนี้มันจะใช้เป็นแบบคล้ายๆออกแนว snow ลอยเก่าๆนิดนึงนะครับสวยดีนะผมชอบมากเลยเป็น sapphire ที่แบบโค้งๆนิดนึงนะเวลามองด้านข้างก็เหมือน snow ลอยนะแล้วก็ตัวฝาหลังนี่ผมถ้าผมมองเนี่ยผมว่ามันไม่หนานะแต่มันจะมาหนาในส่วนของตัวกระจกแทนนะครับซึ่งบางแบรนด์ก็อาจจะทำได้ประมาณ14มิล14มิลนิดๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็น auto chronograph นะครับก็อันนี้จะเป็นความแตกต่างว่าทำไมมันถึงหนากว่า และเรื่องความแพงก็เหมือนกันนะครับก็เป็นการเพิ่มฟังก์ชันนั่นแหละมันเลยทำให้ตัว กลไกด้านในเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากๆนะครับซับซ้อนแบบมากๆนะครับเวลาเราจะใช้งานหรือว่าเราจะซ่อม นะครับถ้าเป็นช่างก็จะแยกระบบอย่างแบบถ้าเกิดมันไม่เดินก็อาจจะดูแค่ระบบ matic ถ้าเกิดมันจับเวลาไม่ได้จับเวลาไม่ตรงหรือว่าจับเวลาเพี้ยนอะไรเงี้ยก็จะดูในฟังก์ชันของ chronograph นะครับซึ่งมันจะแยกกันและที่สำคัญนะครับในเครื่องพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวแบบ auto chronograph แบรนด์ไหนก็ตามนะครับ การล้างเครื่องการ service เนาะเวลาเราล้างเครื่องหรือว่าการ overhaul เนี่ยเราต้องเอาชุดจักรแต่ละตัวเนี่ยออกมาล้างหมด มันเลยทำให้ไอ้พวกเนี้ยนะครับที่มันมีทั้งแบบชุดไขลานชุด magnetic ชุดจับเวลาเนี่ยมันทำให้การ service การประกอบทีหนึ่งเนี่ยมันจะใช้เวลามากเพราะชิ้นส่วนอะไรมันเยอะจัดจริงๆ แล้วก็จะมีความซับซ้อนมากๆนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาเราล้างเครื่องในพวก auto chronograph เนี่ยบางแบรนด์เนี่ยแบบเป็นหมื่นๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปกติเลย ก็ไม่แปลกใจนะครับ มันเป็นราคานี้อยู่แล้วเนาะแล้วเป็นราคามาตรฐานนะครับ ซึ่งการใช้งานต่างๆเนี่ยถ้าใครพวกชอบจับเวลาแบบ chronograph อย่างเงี้ยก็ถ้าดูเป็น auto มันก็อาจจะมีแบบ ยังไงอะข้อควรระวังนิดนึงในการใช้งานคือต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อันนี้ก็จะแบบประมาณนี้คร่าวๆ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะแยกออกแล้วล่ะนะครับ ก่อนจากกันนะครับ วันนี้ผมขึ้นข้อให้ดูก่อนนะครับ เริ่มแรกจาก Captain Cook ผมชอบมากเลย หน้าตาสีเนี่ยมันใส่ได้กับทุกงานเลยนะ สีนี้จะขายดีกว่าสีน้ำเงินจริงๆมันมีสีน้ำเงินอีกหนึ่งเรือนนะครับ แต่สีเนี้ยจะค่อนข้างที่จะขายดีนะครับ ราคาของแต่ละเรือนผมลงไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆอยากดูราคาหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละเรือนนะครับ Captain Cook เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรือนนะที่ผมรู้สึกว่าเวลาเขาออกแบบนาฬิกาเนี่ยมันมีความขลังของนาฬิกาแนววินเทจอะแล้วก็บวกกับความขลังของแบรนด์สวิสอะผมว่าเรือนเนี้ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ผมว่าสามารถสู้กับแบรนด์สวิสที่แบบราคาแพงๆได้สบายๆนะรวมถึงวัสดุเนื้องานของเขาเนี่ยตัวขอบแบบไฮเทคเซรามิกนะครับตัวเรือนที่การขัดแต่งได้ค่อนข้างเนียบอย่างเงี้ยนะครับกับราคาที่ผมว่าก็สมน้ำสมเนื้อนะครับอยู่ประมาณแสนนิดๆเนาะราคาป้ายนะครับก็จะว่าเป็นหนึ่งในเรือนหรือว่าในแบรนด์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อมานะครับถ้าพูดถึงเรื่อง Mido TV นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับเป็นหนึ่งใน นาฬิกาที่ผมว่าอย่างที่บอกตอนช่วงต้นคลิปเนาะ ไม่คิดว่าจะขายดีให้กับคุณผู้หญิงเหมือนกันเนาะเรือนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรือนที่สามารถใส่ยูนิเซ็กได้เลยถึงแม้ว่าตัวเรือนมันจะ40มิลมันเป็น man size ก็ตามนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีถึงแม้ว่าจะมีฟังก์ชันจุกจิกนิดนึงในเรื่องของ Big Date แต่ผมว่านี่เป็นเสน่ห์ของเรือนนี้มากๆแล้วก็ทำให้เรือนนี้ขายดีด้วยแหละนะครับ ใครที่มองหานาฬิกาใช้งานคุ้มราคาก็หนีไม่พ้นพวก Multifort TV นี่แหละนะครับซึ่งที่ขายดีสุดก็จะเป็นสีดำนะครับสีน้ำเงินนะครับถ้าผมแนะนำให้ซื้อสายเลสแบบนี้แล้วก็ไปซื้อสายยางเพิ่มเติมเอาจะประหยัดราคากว่านะครับส่วนรายละเอียดตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยหรือว่าราคาส่วนลดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ก็วันนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะแล้วก็แยกออกว่าทำไมนาฬิกาพวก auto chronograph เนี่ยมันถึงมีความหนาแล้วก็มีถึงแบบราคามันก็จะค่อนข้างแรงแล้วก็เวลาการ service มันถึงแพงนะครับอันนี้ก็คือน่าจะแยกออกนะครับแล้วก็จะเข้าใจได้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ